มหาวิทยาลัยในเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ได้มีการวิจัยและพบว่าจากการทดสอบตัวอย่างของเลือดวัวประมาณ สิบสอง ตัวอย่างและในเลือดสุกร สิบสอง ตัวอย่างเช่นเดียวกันนะครับในฟาร์มที่เนเธอร์แลนด์ได้มีการพบไมโครพลาสติกนั้นอยู่ในเลือดของตัวอย่างทั้งหมด ตัวอย่างนม ยี่สิบห้า ตัวอย่างได้แก่นมจากกล่องในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับถังนมในฟาร์มและการรีดนมด้วยมืออย่างน้อยหนึ่งชนิดก็จะมีไมโครพลาสติกปนเปื้อนอยู่นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับทาง Plastic Soup Foundation ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหากำไรด้านสิ่งแวดล้อมก็ได้มีการเปิดเผยว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาเอามาทดสอบมีไมโครพลาสติกอยู่ในอาหารสัตว์ดังนั้นการศึกษาในครั้งนี้ก็เลยจุดประกายความกังวลที่ร้ายแรงยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการปนเปื้อนของอนุภาคพลาสติกในห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะครับเพราะว่าไมโครพลาสติกเนี่ยก็ได้เข้ามาสู่อาหารของสัตว์แล้วและแน่นอนนะครับสัตว์ที่ทานเข้าไปไมโครพลาสติกก็ยังอยู่ในตัวและในที่สุดก็จะมาเข้าสู่มนุษย์นั่นเองครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมอย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ